อย่าลืมกด subscribe และก็กระดิ่งด้วยนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะยินดีทุกคนเข้าสู่ช่องน้ำเพชร dot so cute เปลี่ยนได้ตลอดกับชื่อช่องทุกคลิปเลย วันนี้เราจะมาสอนการทำผมนะคะ แบบนี้นะคะ แบบที่ว่าแบบสีสันนี้นะคะทุกคน อย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยสอนผมแบบนี้เนาะ โอเคว่าเราจะสอนผมอย่างนี้ใช่ไหมคะให้เรากดไปที่บวกข้างล่างนะคะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมบวกอ่ะบวกนะ กดไปที่นำเข้ารูปภาพกดเข้าไปปุ๊บต่อมาเรากดไปที่รูปภาพทั้งหมดนะคะแล้วก็เลือก เอาใหม่นะทุกคน เรา พอได้เยียบุญกดไปที่โอเคนะคะทุกคน แล้วก็กดไปที่กากบาทข้างล่างนะคะเพราะไม่งั้นมันจะเป็นสีสันนะคะเพราะถ้าไม่กดทิ้งกากบาทมันจะเป็นไม่เป็นสีสันอย่างนี้นะคะทุกคนให้เรานะคะกดไปตรงนี้นะปุ๊บกดไปที่บวก ให้เราใช้ layer นี้เท่านั้นนะคะทุกคนในการวาดนะคะเพราะถ้าใช้ layer นี้เวลาเบลอมันจะเบลอทั้งภาพนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้ layer ที่2ที่เราบวกขึ้นมานะคะ เราก็จะเลือกสีผมนะคะที่ เราจะใช้ปากกานี้นะคะทุกคนปากกา marker แบบอ่อนนะคะอันนี้นะ เราก็เลือกสีนะคะที่จะให้เป็นผมพี่วินนะ ผมพี่วินเอาเป็นสีจับๆไปเลยเขียวแผงไปเลยเขียวนีออนเงี้ยพี่วินชอบ แล้วก็ฟึบเอาเฮ้ยเลยเอาใหม่ เรียบร้อยนะคะทุกคนมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนมันก็จะดูไม่สวยถูกไหมให้เรากดไปที่ตรงนี้นะที่เป็นแปรงอ่ะแล้วก็กดไปที่ filter นะคะกดเข้าไปนะคะแล้วก็กดที่เบลอฉากหลังนะคะกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่ 30% นะ 30 px คืออะไรวะ 30 px นะคะกดถูกนะคะ แล้วก็กดที่บวก layer ตรงนี้นะคะตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละให้เรากดไปที่ตรงนี้ค่ะที่เขียนธรรมดาใช่ไหมแล้วก็กดไปข้างๆแล้วก็กด อะไรนะ อะไรนะมันอ่านว่าอะไรนะ ไหน soft light มันอ่านว่า soft light นะคะทุกคน soft เรากดไปที่ข้างล่างวางซ้อนนะคะ soft light นั่นนะคะแล้วก็กดนะคะกดลงมาแล้วก็นี่นะก็เห็นไหมเป็นไงค่อยผมไม่เป็นแล้วมันก็จะดูไม่สวยใช่ไหมทุกคนให้เรานะคะกดไปที่ยางลบนะคะแล้วก็ค่อยๆลบข้างๆแบบเก็บรายละเอียดอะไรแบบนี้ทุกคน ก็นะ กดแม่นะคะระบายลบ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 นะทุกคน ลบไป ออร่าเขียวอือ นะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ก็นะคะ โอเคนะคะไปแล้วนะคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe และก็กระดิ่งด้วยนะ